แต่เมื่อตัวของพ่อเขาเนี่ย ได้ตุยไปแล้วนะ ในเมื่อตัวพ่อเขาเนี่ยได้ตุยไปแล้ว ผลปรากฏว่า ก็มีลูกชายคนหนึ่ง จำไม่ได้ว่าคนที่เท่าไหร่ ก็อยากจะเอาตำราที่ห้ามกันเนี่ยก็กลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวรุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ย มันจะไปหยิบตำรับตำรา เอาไปทำแบบดีหรือไม่ดีไม่รู้ก็กลัวว่าจะมีใครเอาตำราเนี่ยไปสืบสานราวเรื่องต่อ รู้สึกว่าจะเป็นลูกชายคนไหนผมจำไม่ได้ เอาตำราเล่มนี้ เอาไว้หน้าบ้าน เพื่อจะเอาไปถวายวัดตามความเชื่อ พี่เชื่อไหม ปรากฏว่าเอามาไว้ตรงหน้าบ้านนะพี่ เอาไว้ตรงหน้าบ้าน ไม่ถึงอาทิตย์พี่ตัวเองอ่ะน่าจะลืมครับน่าจะลืมเอาตำราเล่มนี้ไป ถวายพระ พี่ฮะ เส้นเลือดสมอง แตกก่อน เส้นเลือดสมองแตก ปรากฏว่า นอนติดเตียง พูดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ พี่คิดดูฮะแค่คิดว่าจะเอาตำราเล่มนี้พี่ ออกจากบ้านไปถวายวัดเพราะกลัวว่าลูกหลานคนในครอบครัวเนี่ย จะต้องเจออาถรรพ์อาเพศ พี่แค่เอาไว้หน้าบ้าน ยังไม่ได้ไปถวายวัดเจอเหตุการณ์แล้วพี่ แปลกไหม แล้วปรากฏว่าไอ้ตำราเล่มนี้พอเอาไว้หน้าบ้านจนมันนานเข้านานเข้าประมาณสัก 4-5 เดือนฝนก็ตกทุกวันทุกวันทุกวัน ผมก็ลงพื้นที่พี่ ผมก็อยากรู้ว่าไอ้ตำราเล่มนี้ มันจะเป็นยังไง พี่ เชื่อไหม เราไม่สามารถ เขาเรียกว่าไงไอ้ตอนที่เราเปิดตำรานี้ออกมาเนี่ยมันเปียกใช่ไหมมันเปียกแล้วมันชื้นทับทับทับแล้วจอมปลวกอะพี่ปลวกอะมันกำลังกินตำรานี่อยู่ ปลวกนี่เต็มเลยพี่ปลวกนี่เต็มเลย ปรากฏว่ามันเปิดตำราไม่ได้พี่ มันเปิดได้แต่มันเปียกแล้วมันก็ยุ่ยเราไม่รู้ว่าไอ้อักขระที่พ่อเขาเขียนไว้นั่นน่ะ มันเป็นยังไง พี่ผมบอกนะเรื่องนี้ถ้าพี่อยากรู้ว่าวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์ที่จะถึงเนี้ย ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34พี่ คู่ซ่าปาลุย และพี่จะรู้ว่าบทสรุปตอนจบของตำราเล่มนี้มันเป็นอย่างไร พี่ต้องดูครับวันเสาร์เนี่ยครับ 6 โมงเย็นคู่ซ่าปาลุยมัน ผมพูดได้แค่ว่า มันน่ากลัว มันน่ากลัวมากพี่มันน่ากลัวมากผมไม่ค่อยจะเชื่อนะเฮ้ยคุณเอาตำราไปเปิดไปอ่านแล้วเขาบอกว่ามึงห้ามทำอะไรกับตำราและแค่จะเอาไปถวายพระถวายวัดมีอันเป็นไป อันเนี้ย และพี่เชื่อไหมคนในบ้านเนี่ยนอนกันเป็นผักเลย ถ้าไม่ติดเตียงก็ต้องมีความพิการทางสมองพี่ ถ้าไม่ติดเตียงนะ ก็จะมาพิการทางสมองพี่ ช่วยหน่อยได้ไหมคอมเมนต์กันมาค่ะ พี่สงสัยอะไรอะส่งไปในข้อความเลยนะใจช่วยแล้วส่งไปในข้อความหมอปลาเนี่ย คือพี่ก็จะว่า คือแบบ นอนติดเตียงเป็นผักอะ3 คนและทุกคนเนี่ยที่อีก ติดเตียง3อีก6 คนเนี่ยมีปัญหาด้านสมองทุกคนพี่ และมีแค่2 คนน่ะ ที่ทำงานได้แต่เคสเนี้ยต้องขอบคุณพม.พี่อสม.ของจังหวัดเขาดูแล ทำความสะอาดครอบครัวได้ดีมากผมเข้าไปผมตกใจเลยพี่เฮ้ยผมคิดว่าเฮ้ยนี่มันเป็นบ้านพักคนป่วยเหรอไม่ใช่พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งพี่อันนี้น่ากลัวมากอันนี้มันน่ากลัวมาก มันเกิดขึ้นที่ราชบุรีนี่เองพี่ใกล้ๆบ้านหมอปลาเลย มันมีร่างทรงนะพี่ มันอ้างว่ามันเนี่ย เป็นร่างของพระนางเรือล่ม ส่วนลูกชายมันเนี่ยเป็นร่างของพญาครุฑ มันก็จะช่วยเหลือคนประเภทนี้พี่เช่นคนมีเมียน้อยทำของใส่ให้คนรักคนเลิกคนหลง ใครโกรธใครก็เอาสิ่งไม่ดีไปฝังไว้ในบ้าน ใครลองโทรไปปั๊บเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอยากให้ผัวกลับบ้านเนี่ยมันเรียกได้ 25,000 25,000 ได้15 วันกลับ แต่ถ้าให้กลับไวกว่านั้น 35,000 7 วันกลับนี่คือวิธีการหากินของอีร่างทรงตัวเนี้ยที่ราชบุรีโพธารามถ้าใคร เป็นผู้เสียหายติดต่อผมมาเลยตอนนี้ผมได้ผู้เสียหายไปคนหนึ่งแล้ว และผู้เสียหายคนนี้หมดไปประมาณล้านกว่าบาทพี่1 ล้านกว่าบาทครับล้านกว่าบาท พฤติกรรมเป็นแบบนี้ที่เขามาหลอกเนี่ย ร่างทรงคนนี้ มันนะครับ อ้างว่า มันเนี่ยเข้าไปในเมือง ลับแล พอเข้าไปในเมืองลับแลแล้วนะพี่ มันก็จะไปเจอพวกของโบราณไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป พวกหอกพวกดาบ พวกของมีค่าพี่พวกปิ่นโตก็มี ได้มาจากเมืองลับแล หลังจากนั้นครับมันก็จะของพวกนี้ มาหลอกขาย ให้กับคนที่ศรัทธามัน แล้วก็อ้างต่างๆนานาว่าแล้วจะร่ำแล้วก็จะรวย นะดูวิธีการหลอกของมัน หรือ ถ้าใครอันนี้คือครอบครัวนี้ที่โดนหลอก และมีหนำซ้ำกว่านั้นพี่ มันน่าจะหลอกให้ ผู้หญิงคนนี้ ไปมีเพศสัมพันธ์กับพระ ซึ่งพระเนี่ยจะรวมหัวกับร่างทรงคนนี้ เพราะพิธีกรรมบางอย่างเนี่ย มันจะเข้าไปทำในป่าช้า ในป่าช้าที่เขามีการเผาตรงเชิงตะกอนนะพี่ตรงเชิงตะกอนเนี่ยมันก็จะมี ปูน เป็นอิฐขึ้นไปสองชั้นแล้วก็มีตะแกรงเหล็กอะพี่เหล็กเป็นชั้นๆอะ มันก็จะเอาแบบไอ้รูปปั้นนะพี่นะไอ้รูปปั้นนะพี่ รูปปั้น ผู้หญิงผู้ชายเขาหันหน้าเข้าหากันพี่ แล้วก็เอารูปเราเนี่ย กับรูปผู้หญิงเนี่ยผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมัดถ้ามันทำให้รักกันมันก็หันหน้าเข้าหากันพี่ แต่ถ้ามันทำให้เลิกกันมันก็หันหลังแล้วก็เอาไฟจุด แต่พี่เชื่อไหมผมเข้าไปตรงนั้นน่ะ ผมเจอของพวกนี้เยอะมากซึ่งอยู่ในป่าช้าและพี่คิดดูว่า ลูกเราอ่ะ รูปเราเองอ่ะพี่ มันไปอยู่ในป่าช้าแล้วไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่เป็นคนทำอ่ะ พี่มันเยอะมากมากบอกแล้วมันเยอะมาก เห็นแล้วมีรูปผู้หญิงผู้ชายเพราะบางรูปมันยังไม่เปื่อยเพราะมันจะเอาแบบสีผึ้งกับดินน้ำมันอ่ะพี่ปั้นปั้นปั้นเป็นผู้หญิงผู้ชายมัดหันหน้าชนกันหันหลังชนกัน เนี่ย พี่คิดดูดิ แล้วไปวางไว้ไอ้ตรงเชิงตะกอนไอ้ตรงเผาร่างคนนะครับ เอาไว้ตรงร่างคนนะพี่ เอาไว้ตรงร่างเอาไว้ตรงที่เผาร่างคนน่ะ พี่คิดว่ามันเป็นมงคลไหมและอีกจุดหนึ่งมันก็เอาไปเผาไว้ตรง ใกล้ๆกับเขาว่ามันเป็นเขตอุทยานด้วย แต่ที่น่ากลัวรู้ไหม อันนี้แบบ ผมบอกเลยว่า หนัก สมมุติว่า มันทำกับข้าวเนี่ย สมมติมันทำกับข้าวเนี่ย แล้วมันจะเอาไปฝากใครอ่ะหรือว่าลูกศิษย์ลูกหามันไปหาเนี่ย มันจะใช้ ของเสียในร่างกายเราพี่ ใส่ในอาหาร เข้าใจหรือยังครับว่าของเสียร่างกายผู้หญิงคืออะไรมันจะใช้ของเสียในร่างกายของอีร่างทรงคนนี้ ใส่ไปในอาหาร แล้วเอาไปให้ลูกศิษย์ลูกหามันกิน พี่ดูฮะดูความ ดูสิ่งที่มันทำพี่ดูสิ่งที่มันทำ พี่ไม่เข้าใจผัดราชบุรีที่ไหนเนี่ย มีคนส่งอะไร น้อง พี่ลองส่งมาในข้อความก่อนนะลองส่งไปในข้อความก่อนพี่ ส่งไปในข้อความก่อนพี่ คือพี่ก็จะว่า มันจะเอาของเข้ามาเนี่ย มันจะพี่ส่งไปในข้อความก่อนนะเดี๋ยวผมไลฟ์เสร็จเดี๋ยวผมเข้าไปอ่านในข้อความนะในข้อความไหมเนี่ยพี่ นะ รบกวนนะพี่นะรบกวนส่งไปในข้อความทีนะ แล้วไม่รู้ว่าคนที่ส่งมาเนี่ยเป็นญาติคนที่หายหรือเปล่า นะ พี่รบกวนส่งไปในข้อความพี่มันเป็นแบบนี้นะมันก็จะทำอาหารเนี่ยให้ลูกศิษย์ลูกหามันกินหรือเอาไปให้กับ คนที่มันคิดว่าอีกคนเนี้ยเริ่มไม่จงรักภักดีกับมาแล้วเนี่ย มันก็ทำอาหาร แล้วมันก็ใส่ของเสียพี่ ใส่ของเสียของผู้หญิงคืออะไรพี่รู้ใช่ไหมใส่ไปในกับข้าว แล้วพี่คิดดูดิ ไอ้คนที่ได้กินมันไม่รู้มันจะรู้ก็คือตอนที่ผมจะกำลังจะเปิดโปงพฤติกรรมของอีร่างทรงคนนี้ แล้วถ้าเกิดว่าลูกศิษย์คนไหนมันไม่พอใจ พี่รู้เคยได้ยินคำว่าบาตรแตกไหม มันก็เอาจะเอาบาตรแตกอะพี่เอาบาตรแตกเนี่ย ไปโปรยบ้านหลังที่มันไม่พอใจพี่ แต่พอบาตรแตกไม่มีมันก็เอาบาตรดีๆนะครับพี่บาตรดีๆมาทุบให้แตก แล้วผมถามว่าพวกบาตรนี้เอามาจากไหนเอามาจากวัด และที่ผมได้ข่าวมาเนี่ย มันสมรู้ร่วมคิดกับพระสงฆ์รูปหนึ่งหรือมากกว่าหนึ่งรูปเราไม่แน่ใจก็คือวัดวัดนั้น ที่มันเอาของไปทำในป่าช้า พี่เข้าใจไหม แล้วรู้สึกว่าไอ้กำนันเนี่ยน่าจะเป็นญาติมันด้วย อันนี้ผมไม่รู้นะว่าที่ไหนอะ แต่บอกอยู่เลยราชบุรีนี่เองครับ และไอ้ผู้เสียหายที่ ติดต่อเรามาเนี่ย แม่เขาเนี่ย ได้กินอาหารที่มีของเสียจากผู้หญิงด้วยพี่ พี่จ๋าตอนนี้ผมไลฟ์อยู่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพอผมไลฟ์จบนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะพี่นะพี่ส่งรายละเอียด มาในข้อความ TikTok ตรงนี้แหละ นะแล้วก็อยากรู้ว่าคนที่ส่งมาเนี่ย เป็นอะไร กับน้องอ่ะพี่ นะ เด็กขวบ7 เดือนพลัดตกน้ำที่ราชบุรี โอ้พี่ เดี๋ยวพอผมไลฟ์จบ พี่เดี๋ยวพอผมไลฟ์จบผมเข้าไปอ่านข้อความนะพี่นะ พี่ซักมาทางข้อความผมนะ น้องกลางนา ตอนนี้ผมกำลังพูดถึงราชบุรีอยู่พี่แต่เคสเนี้ย มันขยะแขยงมากพี่ มันขยะแขยงมาก ทั้งแม่ทั้งลูกพี่ ลูกเป็นร่างทรงพญาครุฑแม่เป็นร่างทรงพระนางละล่ม ถ้าใครได้ยิน อันเนี้ยพี่เสียหายยังไง พี่ติดต่อผมมาด้วย ตอนนี้ผมกำลังรวบรวมผู้เสียหายอยู่ แต่ผมได้ไปแล้วหนึ่งคนพี่ และมองว่ามันไม่เกรงกลัวใครจากเราไม่ได้ดูถูกอาชีพคนเดี๋ยวนี้มันแบบ มันพี่มันไม่ใช่พี่เข้าใจไหมว่า พอมันไม่พอใจใครปั๊บเนี่ย มันก็จะเอาบาดแตกอะพี่ไปโปรยในบ้านเราอะแต่ผมรู้สึกว่าคนในพื้นที่เนี่ย มันทะเลาะกับเขาไปทั่วเลย มันทะเลาะกับเขาไปทั่วเลย มันไม่ถูกกับใครเลย แต่คนนอกพื้นที่ไม่รู้ก็จะเสียเงินคนละ25,000 35,000หรือบางคนก็ต้องไปนอนไปมีอะไรกับพระสงฆ์องค์เจ้า เพื่อต่อดวงต่อชะตาชีวิตพี่ พี่ทักมาทางข้อความนะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก15 นาทีเดี๋ยวผมเข้าไปอ่าน พี่จ๋านั่นแค่นี้ก่อนได้เพราะว่ามีข้อความเดี๋ยวผมลองเข้าไปดู เดี๋ยวยังไง เราคุยเจอกันใหม่นะโอเคพี่ พี่รบกวนทักมาทางข้อความเลยนะเพราะผมไม่รู้ผมหาไม่เจอแน่ทักมาเลย